คิวเออได้วายได้สิบต่อครับเอเข้ามาเป็นของแถมอีกได้ปะล่ะเอออย่างซันอย่างซัน แจ็คอีกเออแม่สวยเหลือเกินครับแม่ได้ถุงเงินถุงทองต่อโอ้โหปังไม่ไหวจ้าโอ้ย ไปดีจะรออะไรได้แล้วไปครับอย่างนี้อยู่กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านคุณอยู่กับผมเพลงเจ็ดแปดเก้า Channel กับ Wild of the Killing นะครับผมเกมสล็อตค่าย พี จี นั่นเองฮะวันนี้ก็อยู่กับค่ายเกมดีๆอย่าง The God เจ็ดแปดเก้า อีกเช่นเคยฮะ เพื่อนๆคนไหนสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจัดหนักจัดเต็มๆไม้หนักๆกันไปเลยครับวันนี้ มา ลด bet ก่อนนิดนึงห้าห้าสิบไปก่อนครับเราค่อยขยับ bet ร้อยฮะ
Wow.
เช็ครายจ่ายรายรับรายได้รายเสียก่อนนะฮะผมโอ้โห มาแรกก็รู้สึกว่าหยาบคายเล็กน้อยถึงปานกลางครับ แปดไม้คูณทีละสอง เกือบ หมายแรกเหมือนจะเจ็บปวดหรือเปล่าครับผม ไปฮะอย่างนิ่งอยู่เลยครับสี่ไม้คูณอยู่แค่หนึ่งโอ้โห ความเจ็บปวดเริ่มมาเยือนแล้วครับวายมีก็ยังไม่ช่วยอะไรโอ้โห ดีไม่ซื้อไปละร้อยเข้าไปฮะ เออ เอ๊ะ เจ็บปวดรวดร้าวหัวใจแล้วครับมาเอเข้ามาก่อน เออมาอย่างดีฮะที่ขออะไรก็ยังพอจะได้อยู่ครับสิบมา เออมา อีกแจ็คอึ๊บโอ้โห จะคิงจะแจ็คต่อก็ไหลไปจบจบกันไปแล้วฮะโอ้โห หมายแรกเจ็บปวดเลยครับหัวเริ่มอุ่นอุณหภูมิห้องเริ่มสูงครับจัดมา เฮ้ย มาของแถมเยอะๆของแถมเยอะๆเออแถมแถมมาเหอะ มา ไปไป โอ้งบจะหมดครับ ขอสวยๆไม้เดียวพอฮะบักกิเลนฮะ ได้แล้วเลิกได้แล้วแจกน้ำแตกแล้วแยกทางเลยครับมา แตกแล้วแยกเลยสิบ คิวเอ้ยคิวช่องสามมาก่อนเฮ้ยฮัลโหล คิวเออได้วายได้สิบต่อครับเอเข้ามาเป็นของแถมอีกได้ปะล่ะเอออย่างซันอย่างซัน แจ็คอีกเออแม่สวยเหลือเกินครับแม่เอวได้ถุงเงินถุงทองต่อโอ้โหปังไม่ไหวจ้าโอ้ย ไปดิจะรออะไรได้แล้วไปครับอย่างนี้อยู่ไม่ไหวจริงๆจ้า โอ้โห สวยครับ งาม
Wow.
หยดย้อย งามหยดย้อยอย่างเงียบอย่างเงียบหรือต้องหกไม้คูณอยู่ตั้งยี่สิบสองเฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเออผักกาดผักกวางตุ้งมาไปก่อนสิบไม่ร่วงโอ้โห ยิบ โอเคครับ มา สิบต้องเข้าแล้วฮะช่องสองสั่นอย่างนี้จบเกม คูณยี่สิบแปดเหลือสามไม้ขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะ ขอมาเกินไปหรืออย่างไรเออ เอามา คิวต้องเข้าต่อแล้วล่ะจังหวะนี้ไม่เข้าอีกเออเฮ้ยคูณสามสิบเอ็ดแล้วเฮ้ยฮัลโหล จัดมาหนักๆเฮ้ยเฮ้ยเพิ่มไม้มาก่อนครับ อึ๊บ อึ๊บ เอออย่างนี้สิสวยครับ ไปดีครับจะรออะไรครับ ชิงได้เป็นชิงสิบต้องเข้าสิบไม่เข้าโอเค สวยเหลือเกิน
Wow.
พอครับมีกำไรแล้วก็พอฮะโอ้โหเฮ้ยอยู่ต่อไปเดี๋ยวมันจะเปลืองเนื้อเปลืองตัวครับผมฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับผมเฮงเจ็ดแปดเก้า Channel ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับคลิปดีๆผมจะทำมาอีกเรื่อยๆวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บาย